เปิดตำนานพญามังกร สีจิ้นผิง ฟันฝ่าด่านมรณะก่อนขึ้นสู่ผู้นำสูงสุดจีน วัยเด็กจากคุณหนูสู่ขุนนรกชนบท คุณเคยสงสัยไหมว่า กว่าจะมาเป็นสีจิ้นผิง ผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดของจีนในยุคปัจจุบัน เขาต้องผ่านด่านมรณะอะไรมาบ้าง ต้องเจอบททดสอบยังไง สีจิ้นผิงถือกำเนิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน คศ 1953 ที่กรุงปักกิ่ง เขาคือบุตรชายของสีจงซุน อดีตรองนายกรัฐมนตรี และวีรบุรุษพรรคคอมมิวนิสต์จีน ผู้เคยเคียงบ่าเคียงไหล่กับเหมาเจ๋อตุนตั้งแต่ยุคก่อตั้งพรรค ในฐานะลูกคนสำคัญของพรรค เขาจึงเติบโตมาในครอบครัวชั้นนำ ชีวิตเหมือนเจ้าชาย มีพร้อมทุกอย่าง แต่แล้วโชคชะตากลับพลิกผันอย่างโหดร้าย จากคุณหนูกลายเป็นเชลยในยุคปฏิวัติวัฒนธรรมที่บ้าคลั่งสุดขีด เมื่อครอบครัวกลายเป็นศัตรูของชาติ พ่อของเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกต่อต้านปฏิวัติ ขัดขวางแนวคิดเหมาเจ๋อตุง ถูกจับ ประจาน และขังคุกนานนับ 10 ปี และเพราะพ่อคือศัตรูของชาติ ลูกอย่างเขาก็ถูกตราหน้าทันทีว่าเลือดเน่า ทั้งชีวิตถูกตีตราเหยียดหยาม เรียนต่อไม่ได้ เข้าเมืองไม่ได้ ต้องเผชิญสายตาดูถูกทุกฝีก้าว อายุ 15 ถูกเนรเทศสู่หมู่บ้านกลางหุบเขา ปี 1969 สีจิ้นผิงอายุเพียง 15 ปี เขาถูกส่งไปชนบทห่างไกลที่ชื่อเหลียงเจียเหอ ภายใต้โครงการเรียนรู้จากชาวนา ไม่มีไฟ ไม่มีน้ำ ไม่มีเตียง เขาต้องอาศัยในถ้ำดินแคบๆ ที่ชาวบ้านขุดเอาไว้ หนาวเย็น ฝุ่นฟุ้ง หนูไต่ขา และต้องใช้แรงงานแบบทาส ชีวิตแสนลำบากที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด เขาถูกบังคับให้ทำงานหนักตั้งแต่เช้ามืดจันค่ำ ตื่นก่อนคนอื่น นอนหลังคนอื่น กินน้อยแต่ทำงานมากกว่าคนอื่นทุกวัน ต้องแบกข้าวสารกว่า 100 กิโลกรัม ขึ้นเขาชันกว่า 5 กิโลเมตร และที่โหดร้ายที่สุด ไม่มีรองเท้าใส่ เดินเท้าเปล่าบนหินแหลมและโคลนเย็นๆ ฝ่าเท้าแตกเป็นแผล เลือดซึมเปื้อนดินทุกย่างก้าว บางวันต้องเอาผ้าขี้ริ้วคันเท้าก่อน กัดคันเดินต่อ กลางความเงียบของหุบเขา เขาเคยพูดกับตัวเองเบาๆ ว่า ถ้าฉันล้มตรงนี้ คนทั้งจีนจะหัวเราะเยาะพ่อฉัน แต่ถ้าฉันยืนขึ้นได้ วันหนึ่งฉันจะเปลี่ยนแปลงมันทั้งหมด คืนหนึ่ง ขณะนอนหนาวในถ้ำดิน เขาได้ยินเสียงคนกระซิบว่า ไอ้ลูกคนทรยศกลับมาอีกแล้ว เขาไม่ได้ตอบโต้อะไร เขาแค่ทำให้ดู แบกหนักกว่าทุกคน ขุดลึกกว่าทุกคน ตื่นเช้ากว่าทุกคน กินน้อยแต่ทำงานมากกว่าทุกคนทุกวัน จากเสียงดูถูกกลายเป็นคำเคารพ 7 ปีในถ้ำดินไม่ได้ฆ่าเขา แต่มันเปลี่ยนเขา ชีวิตในเหลียงเจียเหอ เขาว่ามันยากกว่าเอาชีวิตมันรอด แต่ที่นั่นเองเขาได้เข้าใจว่าอะไรคือความจริงของประเทศจีน 7 ปีในถ้ำดิน คือด่านมรณะแรกที่เขาผ่านมาได้ และเขากำลังจะเดินหน้าเข้าสู่ด่านการเมือง ฟังเรื่องราวชีวิตในวัยเด็กของผู้นำอย่างสีจิ้นผิงแล้ว คุณผู้ชมคิดว่าอะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนเข้มแข็งได้มากที่สุดครับ คงจะเห็นแล้วว่ากว่าจะได้เป็นนักการเมืองที่ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในประเทศใหญ่อย่างจีนนั้น ไม่ง่ายเลยจริงๆ ไม่มีเด็กฝาก เด็กเส้น ลูกการเมือง ไม่มีการซื้อเสียง มีแต่ซื้อใจ และต้องทำผลงานให้ประจักษ์ และต้องผ่านด่านชีวิตที่โหดหินให้ได้ อย่าพลาดตอนที่ 2 เมื่อมังกรวัยหนุ่มเริ่มเผยเขี้ยวเล็บ